นี่ครับเพิ่งกลับมาจากบ้านแม่ยายนะครับ เดินจับมาให้อาหารปลากันนะครับผม ไม่ได้ให้มา2 วันแล้วโอ้โหน่าจะขึ้นดีมากเลยฝนก็ตกนะครับฝนตกทั้งวันเลยผมไม่ได้ให้อาหารปลา2 วันแล้วปลาผมจะเป็นยังไงเนาะเอาไปถามลูกกุญแจบ้านยังไม่เจอไปครับไปให้อาหารปลากันอากาศดีครับไม่มีแดดเลยครับที่นครพนมแต่เมื่อกี้ไปสกลนครมาแดดครับแถวเต่างอยแดดเมื่อเช้าฝนตกนี่ครับไปที่บ่อโคกหนองนาเราเหมือนเดิมนะครับปลาเราเลี้ยงไว้ก็โตขึ้นทุกวันนี่ครับดูสภาพฝนตกนะครับเป็นดินโคลนเนี่ยยังอยู่ที่ใบไม้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับนี่ครับบ่งบอกว่าฝนตกจริงๆครับวันนี้ทั้งวันเลยนี่ผมปลูกหมดแล้วต้นอะไรผมก็ปลูกหมดนะนี่ต้นสักทองขึ้นมาพริกได้หลบแล้วครับตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ละที่ใบไม้นี่ครับพี่น้องนี่ครับน้ำเกาะอยู่นะครับถ้าเป็นทางเหนือก็จะเป็นแม่คะนิ้งนะ <laughs> เป็นน้ำแข็งพี่น้องแต่อันนี้หน้าฝนนะครับเป็นน้ำฝน <sighs> มาครับมากินอาหารมันจะกินให้ผมไหมถ้าฝนตกเนี่ยปกติมันไม่ค่อยกินแต่ถ้าแดดกินนะครับแต่ว่าปลาไม่ได้อาหารโอ้ยใส่กางเกงยีนเสียดายครับอาหารหกยกขาข้ามลวดไม่ได้โอ้ยนี่ครับเกียรติองค์ตะแอกกระเอื้อนห้องพี่น้องไงเสียดายอาหารหกอ่ะมากินโอ้กินเหมือนเดิมครับเพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน2 วันแล้วกินอาหารแล้วปลาใหญ่มาแล้วกบนะครับโดดลงตรงนั้นตลอดเลยกบเดี๋ยวให้ฝั่งนี้บ้างครับปลาจะอยู่สองฝั่งพอดีมันเป็นลักษณะเหมือนรูปตัวยูครับพี่น้องเป็นรูปตัวยูฝั่งทางนี้มันก็บ่ขามไปกินทั้งคนผมต้องวางฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้คือเป็นปลาตะเพียนกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มน้อยครับ แต่ก็ขึ้นกินเหมือนกัน พอได้เบิ่งแยงๆพี่น้อง ต้นไม้ก็โอ้คักคำยามนี่บ่ต้องหด หน้าแล้งนี่ผมต้องลากสายยางรดทุกเช้าเย็นเลยครับ กล้วยผมเนี่ยไม่รดก็เหี่ยวเลย ดินแถวนี้เป็นอย่างนี้ครับ แต่หน้านี้จัดการ ฝั่งนี้ครับขึ้นเยอะปลาขึ้นเยอะ ปลาดุกใหญ่เลย กินอย่างเดียวเลย เจอไหมลูก เออ เปิดบ้าน เปิดบ้าน บรรยากาศหลังบ้านผมนะครับ อยู่ใกล้โคกหนองนานี่แหละ <laughs> ลูกไปเอากุญแจบ้านมาเปิด ครับ นมที่ไหน อ๋อ ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา มันถือมาแต่แท็บเล็ต ไม่ได้เอามา เอามาแต่แท็บเล็ต ฝนตกทั้งวันครับ นครพนมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนก็มีพี่น้องจากสระบุรีนะครับ มาเที่ยว ไม่ใช่มาเที่ยวสิ มาศึกษาดูงานนะ วันเสาร์เขาก็แวะเที่ยวด้วย เดี๋ยวผมจะให้อาหารไปเรื่อยๆ มันมีกลุ่มที่อยู่ฝั่งทางนี้ด้วย มันไม่ค่อยข้ามมาฝั่งนี้ เป็นที่อยู่ของใครของมัน <laughs> ปลาก็เลือกหม่องอยู่พี่น้อง บ่มาหว่านตรงเพิ่น เพิ่นก็บ่ไปกินเด้ อยู่ในนี้ก็มีกลุ่มหนึ่ง กินยอดผักกระเฉดจนเกลี้ยงนะ ทางนี้ก็มี ฝนเที่ยวนี้ก็น่าจะเป็นเที่ยวเกือบสุดท้ายแล้ว ถ้ามาหนักๆจนล้นบ่าทุ่งนาเนี่ยก็คือสุดท้ายนะครับ เข้าดอกก็สิแก่แต่บัดนี้คนก็สิเกี่ยวข้าวได้บัดนี้ นี่ครับพอได้เบิ่งง่ายๆครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ จักหน่อยก็ข้าวใหม่ปลามันก็แซ่บแล้วบัด เนื้อปลา หอมมัน กล้วยหอมผมใกล้จะได้กินแล้วครับนี่ ต้นใหญ่แล้วเหมือนจะมีน้องแล้วด้วย นี่ครับปลูกหนึ่งมันก็ได้เป็นสองเป็นสามต้นกล้วย นี่มีน้องต้นเล็กๆให้ผมแล้วครับ เดี๋ยวก็ ต้นใหญ่ขึ้นกับได้การครับเป็นพุ่มแล้วก็ ไล่ลังกันลุดๆละบัด เป็นพืชที่หากินน้ำง่าย ดูแลไม่ยากถ้าเขาติดแล้วนะครับ ช่วงแรกๆก็จะยากนะ ปลูกกล้วยไข่ไว้ยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เลย นะครับเห็นไหมครับ ยอดกำลังแทงขึ้นมา ปลูกไว้นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่มีเวลาเลยนะครับ ส่วนกล้วยหอมนี่ติดแล้วแน่นอนครับดูใบงามแล้ว ชึบ ปลาก็ยังกินอยู่นะครับเดี๋ยว เอาไปให้อีก เดินต้องระวังแน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมันแฉะครับ กางเกงเปื้อนด้วย นี่ มืดแล้วครับมืดแล้ว ถ้าหน้าหนาวนี่มืดเร็วกว่านี้อีกนะครับตรงนี้ ดูปลาดุกตัวนี้ครับใหญ่มาก ไม่รู้มันออกลูกให้ผมไหมหรือเป็นตัวผู้ น่าจะอิ่มแล้วครับลงไปแล้ว ยังมีอยู่ขึ้นมาเป็นปะปลายปะปลาย นู่น ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยหัวปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่นะครับ กินอาหารยามแลง นี่ครับ ขอบคุณมากๆเด้อครับ โอ้ ปลาบึกครับ อันนี้ปลาบึก ขึ้นมากินละ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ